สวัสดีค่ะเด็กๆมาวันนี้มาพบกับคุณครูหนิงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะไปเรียนกันในเรื่องการวิเคราะห์การอ่านกันค่ะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าการอ่านมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะอ่าการอ่านมีทั้งมีกระบวนการอ่านดังนี้นะคะ อันแรกเลยการอ่านออกหรืออ่านได้ การอ่านออกอ่านได้หรืออ่านออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ การเวลานักเรียนจะอ่านหนังสือนะคะ นักเรียนต้อง ฝึกสะกดคำก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยอ่านออกเสียงได้ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนไม่เข้าใจอ่านแล้วพยายามสะกดแล้วแต่สะกดไม่ถูกนะคะ นักเรียนก็ต้องปรึกษาผู้ปกครองนะคะ หรือถามคุณครูนะคะ เพื่อให้ได้คำอ่านที่ถูกต้องนะคะ อ่านแล้วเข้าใจอ่านอ่านความหมายของคำวลีประโยคและสรุปความได้นะคะอ่าเหมือนที่คุณครูเคยบอกว่าเวลานักเรียนอ่านอะไรก็ตามนะคะ นักเรียนต้องสามารถสรุปและจับใจความได้นั่นเองนะคะ สามารถตอบคำถามได้ อ่านแล้วรู้จักใช้ความคิดวิเคราะห์วิจารณ์และออกความคิดเห็นในทางที่ขัดแย้งหรือเห็นด้วยกับผู้เขียนได้อย่างมีเหตุผล เวลานักเรียนอ่านแล้วก็ต้องวิเคราะห์ได้นะคะ วิเคราะห์ได้วิจารณ์ได้ ถ้าเป็นเหตุผลที่ขัดแย้งหรือเป็นเหตุผลที่เห็นด้วยไปในทางเดียวกับผู้เขียนเนี่ยนักเรียนก็ต้องสามารถอธิบายเหตุผลได้ว่านักเรียนขัดแย้งเรื่องนี้เพราะอะไรหรือเห็นตามผู้เขียนเพราะอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนักเรียนต้องมีเหตุผลด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์โจทย์นะคะ และตอบคำถามจากแบบทดสอบกันเลยค่ะ มาดูข้อแรกนะคะ พ่อเป็นครูแม่เป็นพยาบาล และพี่ชายเป็นทหาร ส่วนตัวฉันอยากเป็นหมอ โจทย์ถามว่าใครทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยคะ อ่ะมาดูนะคะ อันนี้เขาเป็นเรื่องอาชีพของผู้ปกครองใช่ไหมลูก พ่อเป็นครู แม่เป็นพยาบาล พี่ชายเป็นทหารนะคะ ทั้งสามคนนี้มีอาชีพ ส่วนตัวฉันนั้นอยากเป็นหมอ คำว่าอยากเป็นหมอแปลว่ายังไม่ได้เป็นใช่ไหมคะ เป็นเรื่องในจินตนาการอ่าแต่เรื่องความจริงคือพ่อเป็นครู แม่เป็นพยาบาล พี่ชายเป็นหมอ เขาถามว่าใครทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย คนที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยก็คือ คุณแม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าแม่มีอาชีพเป็นพยาบาลคอยดูแลผู้ป่วยนะคะ ข้อที่สองนะคะ วันพฤหัสบดีหลังเลิกเรียน แม่พาการดาไปซื้อของเพื่อเตรียมไปเที่ยวทะเลในอีกสองวัน โจทย์ถามว่าการดาไปทะเลวันใด อ่ะเขาเริ่มต้นที่วันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ แล้วแม่บอกว่าอีกสองวันนะคะ จะพาการดาไปนักเรียนนับต่อเลยค่ะ พฤหัสแล้วไม่ต้องไปนับนะคะ นับต่อเลยศุกร์แล้วก็เสาร์วันเสาร์วันที่สองนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ คนทั่วไปนิยมสั่งขนมจีนน้ำยาแต่เด็กๆชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำและราดหน้า โจทย์ถามว่าคนนิยมรับประทานอาหารชนิดใด นี่เลยค่ะอยู่ที่บรรทัดแรกเลยนะคะ คนทั่วไปนิยมสั่งขนมจีนน้ำยานั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่ะคราวนี้เป็นบทร้อยกรองกันบ้างนะคะ อึ่งอ่าง ข้างโอ่ง ไก่โต้ง โก่งขัน แมวหมา แข่งกัน แมลงวัน บินไป โจทย์ถามว่าสัตว์ชนิดใดทำให้เกิดเสียงดัง อ่า สัตว์ชนิดใดทำให้เกิดเสียงดัง กอไก่ไก่โต้ง ขอไข่อึ่งอ่าง คอควายแมลงวัน นักเรียนดูนะคะ อึ่งอ่างอยู่ข้างโอ่ง เพราะฉะนั้นไม่มีเสียงเนาะไก่โต้งโก่งขัน โก่งขันแปลว่าการทำให้เกิดเสียงใช่ไหมลูก อ่า แมวหมาแข่งกัน แมวกับหมาแข่งกันไม่มีเสียงนะคะ แมลงวันบินไป อ่า แมลงวันก็ไม่มีเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นสัตว์ที่ทำให้เกิดเสียงนั่นก็คือตัว ไก่โต้งนั่นเอง เพราะว่าไก่โต้งเนี่ยโก่งคอขันทำให้เกิดเสียงนะคะ ข้อต่อไปค่ะ คุณย่านั่งเฝ้า ปู่เล่านิทานคนฟังคือหลาน ถูกอกถูกใจ ถามว่าใครชอบฟังนิทาน เพราะฉะนั้นนักเรียนไปดูว่าตรงไหนที่มีคำว่าฟังนะคะ กอไก่ย่า ขอไข่ปู่ คอควายหลานค่ะ อ่ะ ไปดูที่คนฟังคือใครลูก คนฟังคือหลานนั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ วันนี้เด็กเลือกยืมหนังสือนิทานหลายเรื่อง เช่น เด็กเลี้ยงแกะกระต่ายกับเต่า แต่ที่นิยม อ่ะ แต่ที่ยืมกันมากคือ กบเลือกนาย โจทย์ถามว่าเด็กๆชอบอ่านนิทานเรื่องใดมากที่สุด อ่า ชอบอ่านนิทานเรื่องใดมากที่สุด กอไก่เด็กเลี้ยงแกะ ขอไข่กบเรื่องนากบเลือกนาย คอควายกระต่ายกับเต่า นักเรียนดูข้อความที่เขาให้มานะ เขาบอกว่าแต่ที่ยืมกันมาก อ่า ที่ยืมกันมากคือเรื่องกบเลือกนายนะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ไข่เป็ด ไข่ไก่ ใช้ทำอาหารได้ทั้งคาวและหวาน แต่ถ้าจะทำขนมบัวลอยไข่หวาน ควรเลือกไข่นกกระทา โจทย์ถามว่าไข่ชนิดใดควรใช้ทำบัวลอยไข่หวาน กอไก่ ไข่ไก่ ขอไข่ ไข่เป็ด คอควาย ไข่นกกระทา ไข่ชนิดใดอ่ะที่เหมาะไปทำขนมบัวลอยไข่หวานนะคะ นักเรียนดูบรรทัดนี้นะ อ่าแต่ถ้าจะทำขนมบัวลอยไข่หวาน ควรเลือกไข่นกกระทา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคอควายไข่นกกระทานะคะคำตอบจะมีอยู่ในข้อความอยู่แล้วนะ ข้อต่อไปค่ะ ลุงชาพาหลานไปซื้อเสื้อนักเรียน ส่วนกางเกงและรองเท้าได้จากน้าหวาน โจทย์ถามว่าหลานได้อะไรจากลุงชาอ่ะได้อะไรจากลุงชากอไก่กางเกง ขอไข่รองเท้า คอควายเสื้อ นักเรียนดูที่ข้อความที่เขาให้นะคะ ลุงชาพาหลานไปซื้อเสื้อนักเรียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลานได้จากลุงชานั่นก็คือเสื้อนั่นเองค่ะ เพราะว่ากางเกงกับรองเท้าเนี่ยได้จากน้าหวานนะคะ นิสาเลี้ยงสุนัขไว้ที่บ้านหลายตัว มีสีขาวสามตัวอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนก็ได้ สีเทาสองตัว สีดำหนึ่งตัว นิสามีสุนัขสีใดมากที่สุดกอไก่สีดำ ขอไข่สีขาว คอควายสีเทา นักเรียนดูที่จำนวนสีนะคะ มีสีขาวเนี่ยสามใช่ไหมลูก เด็กๆเขียนตัวเลขไว้ก็ได้ มีสีเทาเนี่ยสอง มีสีดำเนี่ยหนึ่ง เพราะฉะนั้นสีที่มีมากที่สุดคือสีขาวนะคะ มีอยู่สามตัวนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ แม่พาเปียไปดูต้นลำพูและต้นกงกลาง โกงกลางนะคะ ต้นโกงกลางที่ป่าชายเลน ซึ่งเขาเห็นปูก้ามดาบกำลังเดินอยู่หลายตัว อ่ะ เห็นปูก้ามดาบเดินอยู่หลายตัว โจทย์ถามว่าเปียเห็นปูก้ามดาบที่ไหน ถามสถานที่นะคะ กอไก่ต้นลำพู ขอไข่ต้นโกงกลาง คอควายป่าชายเลน อ่ะดูใหม่นะคะ ดูข้อความใหม่แม่พาเปียไปดูต้นลำพูกับต้นโกงกลางที่ป่าชายเลนนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามสถานที่นะลูกก็เลยต้องตอบข้อคอควายค่ะ ป่าชายเลน อย่าตอบชื่อต้นไม้นะคะ เขาถามสถานที่นะ ที่ไหนคือสถานที่ ข้อต่อไปชมพู่เป็นไม้ยืนต้นเหมือนกับส้มโอและมังคุด ซึ่งผลของมันสามารถกินได้โดยไม่ต้องปอกเปลือก โจทย์ถามว่าผลไม้อะไรกินได้ทั้งเปลือก ไม่ต้องปอกนะคะ กอไก่ชมพู่ ขอไข่ส้มโอ คอควายมังคุด นักเรียนดูข้อความเขาบอกว่าชมพู่เนี่ยเป็นไม้ยืนต้นเหมือนกับส้มโอและมังคุด ซึ่งผลของมันสามารถกินได้โดยไม่ต้องปอกเปลือก ในข้อนี้เขาพูดถึงอะไรคะ พูดถึงชมพู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบข้อกอไก่นะคะ ข้อต่อไปสบู่ค่ะ สบู่ที่ใช้ทำความสะอาดร่างกาย มีส่วนผสมของน้ำหอมและโซดาไฟ แต่ที่ขาดไม่ได้คือไขมันสัตว์ค่ะ อะไรสำคัญที่สุดในการทำสบู่อ่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้นี้กอไก่ค่ะน้ำหอม ขอไข่ค่ะโซดาไฟ คอควายค่ะไขมันสัตว์ เขาบอกว่าสบู่เนี่ยมีส่วนผสมของน้ำหอมและโซดาไฟ แต่ที่ขาดไม่ได้ คำว่าขาดไม่ได้คือสำคัญมาก ที่ขาดไม่ได้คือไขมันสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายอ่าขาดไม่ได้คือสำคัญมากนั่นเองนะคะ ข้อคอควายเนาะ เลือดเป็นแมลงที่มีลำตัวแบน รูปไข่ สีน้ำตาล ไม่มีปีก อาศัยอยู่ตามที่นอน หมอน มุ้ง ร่องกระดานที่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด มันกัดและดูดเลือดจากคนหรือสัตว์เป็นอาหาร โจทย์ถามว่าเราจะเห็นอ่าเราจะสังเกตตัวเลือดได้จากสิ่งใดกอไก่ค่ะ ลักษณะรูปร่างและสี ขอไข่ค่ะ อาหารที่ชอบ คอควายค่ะ ร่องกระดานอ่าเรามาย้อนดูอ่าดูที่ข้อความนะคะ เขาบอกว่าตัวเลือดเนี่ยจะอาศัยอยู่ตามที่นอนหมอนมุ้งและร่องกระดานที่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตตัวเลือด สังเกตเห็นตัวเลือดได้จาก ได้จากร่องกระดานนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะ พ่อพาสุทินและน้องไปดูช้างในสวนสัตว์ แล้วเดินไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะไปดูเสือสิงโตและนก แต่เวลาไม่พอจึงได้ดู จึงได้ดูแต่นกชนิดต่างๆก่อนกลับบ้าน โจทย์ถามว่าสุทินได้ดูสัตว์ชนิดใด กอไก่ช้างและสิงโต ขอไข่นกและเสือ คอควายช้างและนกค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนมาดูก่อนว่าสุทินได้ดูอะไรไปบ้างนะคะ อันดับแรกเลยได้ดูช้างไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าพ่อพาสุทินและน้องไปดูช้างอ่ะช้างได้ดูละ แล้วจะเดินไปอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะไปดูเสือกับสิงโตและนก แต่เวลาไม่พอ นั่นแปลว่าสุทินไม่ได้ดู ไม่ได้ดูตัวนี้ไม่ได้ดูเสือและสิงโตและนก แต่ว่าแต่ว่าได้ดูนกชนิดต่างๆ แปลว่านกยังได้ดูอยู่เนาะ แปลว่านกยังได้ดูอยู่ เพราะฉะนั้นสุทินได้ดูอะไรบ้างคะ สุทินได้ดูช้างและนกนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกำลังช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน ครูนิพามอบหมายให้นักเรียนชายจัดโต๊ะเก้าอี้ ส่วนนักเรียนหญิงให้กวาดและถูพื้นห้อง ถามว่าใครต้องใช้ไม้กวาดอ่า ใครต้องใช้ไม้กวาดเราก็ย้อนกลับไปดูที่ข้อความเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าครูนิพาเนี่ยมอบหมายให้นักเรียนชายจัดโต๊ะเพราะฉะนั้นจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ไม่ต้องใช้ไม้กวาดนะคะส่วนนักเรียนหญิงทำอะไรนี่นักเรียนหญิงให้กวาดพื้นและถูห้องนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ใช้ไม้กวาดก็คือนักเรียนหญิงนั่นเองเพราะว่าเขาต้องกวาดพื้นนะคะ ข้อต่อไปวันนี้มดไปฟังผลสอบแล้วรีบกลับไปบอกแม่ว่าสอบได้ที่หนึ่งนะคะแม่ดีใจจึงผัด จึงทำผัดไทยให้รับประทานพี่ชายให้ตุ๊กตาส่วนพ่อให้โบผูกผมเป็นรางวัลแม่ให้อะไรแก่มดเป็นรางวัลนะคะโจทย์ถามว่าแม่ให้อะไรแก่มดเป็นรางวัลกอไก่ตุ๊กตาขอไข่ผูกอ่าขอไข่ผัดไทยคอควายโบผูกผมเพราะฉะนั้นเรากลับไปดูซิว่าแม่ให้อะไรนะคะกลับไปดูที่ข้อความค่ะแม่ดีใจจึงผัดไทยให้รับประทานนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ทำให้ก็คือผัดไทยนั่นเองทำกับข้าวให้กินนะคะทำผัดไทยให้รับประทาน ข้อต่อไปค่ะตอนเย็นพ่อพาก้านกับแก้วไปดูไม้ไม้ผลอ่ะไปดูไม้ผลที่สวนหลังบ้านเพราะกำลังออกออกผลเต็มต้นลำไยของพ่อรสหวานแก้วชอบมากส่วนส้มโอและมะม่วงเป็นของชอบของก้านกับแม่โจทย์ถามว่าแก้วชอบผลไม้อะไรมากที่สุดแก้วชอบผลไม้อะไรมากที่สุดกอไก่มะม่วงขอไข่ลำไยคอควายส้มโอค่ะอ่ะมาดูนะคะลำไยลำไยของพ่อรสหวานแก้วชอบมากส่วนส้มโอและมะม่วงเป็นผลไม้ของชอบของก้านและแม่นะคะโจทย์ถามว่าแก้วชอบอะไรมากที่สุดแก้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอบก็คืออะไรคะ คำตอบก็คือลำไยนั่นเองลำไยของพ่อรสหวานแก้วชอบมากสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูหนิงก็ได้สอนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ให้นักเรียนนะคะนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยเฉพาะเวลาที่นักเรียนอ่านข้อสอบนะคะนักเรียนต้องคิดวิเคราะห์โจทย์ให้ดีและพยายามตอบคำถามที่อยู่ในขอบเขตที่เขากำหนดนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูหนิงก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ